สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการติดตั้ง ส่วนเสริมครับ ติดตั้งส่วนเสริมในตัวนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการสไลด์โชว์ภาพนะครับ การติดตั้งส่วนเสริมครับ อันดับแรกนะครับ ให้ ทำการคลิกที่เมนูดาวครับ มุมบนซ้ายสุดครับ หรือเมนู shortcut นะครับ เมื่อทำการคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปครับ เราก็จะมา คลิกในเมนูที่อยู่ในส่วนของส่วนเสริม นะครับ ในชื่อที่ว่าติดตั้งส่วนเสริมครับ นะฮะทำการคลิกติดตั้งส่วนเสริมนะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มให้เลือกนะครับ ปุ่มสีเขียว ที่ชื่อว่าการ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนี้ที่จะติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Slideshow CK ครับ ให้คลิก Slideshow CK ครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Open ครับ นะฮะ จากนั้นข้อความก็จะปรากฏว่าติดตั้ง Component เสร็จสมบูรณ์นะครับ วิธีการเข้าไปดูครับ ให้ไปที่ เมนูส่วนเสริมครับ จากนั้นไปที่ โมดูลครับ เมนูโมดูลครับ ในบรรทัดแรกที่เจอนะครับ ก็จะเจอคำว่า Slideshow CK ครับ Slideshow CK คือไฟล์ที่เราเลือกในการติดตั้งนะครับ จะสังเกตว่า จะมีรูปตัวกากบาทสีแดงปรากฏอยู่นะครับ ให้เราทำการเปิดครับ โดยการคลิกกากบาทสีแดงครับ ที่กากบาทสีแดงที่อยู่ด้านหน้าชื่อนะครับ พอคลิกแล้วนะครับ ตัวกากบาทสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวครับ ซึ่งสถานะพร้อมใช้งานครับ จากนั้นเราจะเข้าไปทำการตั้งค่า ตัว Slideshow CK นะครับ ก็คลิกที่ชื่อ Slideshow CK ครับ ก็จะปรากฏในหน้าในส่วนของ โมดูลซึ่งของ Slideshow CK นะหัวเรื่องครับ ชื่อ Slideshow CK ครับ สามารถปรับแก้ได้นะครับ ชื่อด้านบนนี้นะครับ ชื่อด้านบนนี้ปรับแก้ได้ครับ ในส่วนถัดลงมาครับ แท็บแรกโมดูลครับ โมดูลในแท็บแรกของ Slideshow CK นะครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นค่า default ที่เซตมานะฮะ แต่ว่าที่เราจะปรับแต่งก็คือด้านขวามือครับ แสดงชื่อครับ แสดงชื่อตัวนี้คลิกเป็นคำว่าแสดงนะครับ ให้คลิกเป็นคำว่าซ่อน ให้คลิกเป็นคำว่าซ่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งครับ ถัดมานะครับ ให้เราคลิกเลือก ไปที่ เทมเพลตที่เราเลือกใช้ณตอนนี้นะครับ ชื่อว่า mx joomla 123 นะครับ จากนั้นเราก็จะเลือกตำแหน่งที่จะวางครับ ให้เลือกตำแหน่งที่ชื่อว่า Main Top 1 นะครับ ตำแหน่งที่ชื่อว่า Main Top 1 ครับ พอเลือกแล้วนะครับ แท็บ ถัดไปครับคำอธิบายนะครับ แท็บที่ 3 ชื่อว่าการกำหนดการแสดงที่เมนูนะครับตอนนี้ยังเป็นคำว่าไม่แสดงครับ ให้คลิกเปลี่ยนเป็นคำว่าทุกหน้าครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าทุกหน้านะครับ แท็บที่ 4 ครับชื่อว่าซอสครับ ซอสจะเป็นการใส่รูปภาพที่เราต้องการนะครับ อย่างที่ปรากฏณตอนนี้คือรูปภาพตัวอย่าง นะครับที่ติดมาฮะ นี่เราจะแก้ครับวิธีการแก้รูปภาพนะครับ อย่างมาในตำแหน่งรูปภาพที่ 1 ครับให้กดตรงที่เป็นรูปดินสอเนี่ยนะครับ จะอ่านว่า select an image คลิกไปครับ ก็จะเจอในคลังรูปภาพแบบนี้ครับ ทางซ้ายมือเป็นอัลบั้มที่เราสร้างไว้ครับตอนนี้ผมจะขอเลือกอัลบั้ม ที่ชื่อว่า ไบ3นะครับ ผมก็จะเลือกรูปภาพครับ รูปภาพก็จะมาเลยครับ ในส่วนของเทคที่อยู่ใต้ภาพณตอนนี้มีตัวหนังสืออยู่ครับผมก็จะลบออกนะครับ ลบออกนะครับ อย่าลืมใส่เลข1ตรง นาฬิกาทรายนะครับเพื่อภาพจะได้ขยับในช่วงเวลา1วินาทีครับ ภาพที่2ครับขยับลงมาก็กดที่ดินสอครับ แล้วก็ทำการแก้ไขได้นะครับเลือกรูปภาพที่ต้องการนะครับ แก้ไข text default เดิมทิ้งออกไปได้ครับ นะครับใส่เลข1นะครับคือ1วินาทีนะครับ ภาพที่3นะครับ ก็ทำการแก้ไขเลือกครับ เลือก ภาพตอนนี้มี3ภาพนะครับ จากนั้นให้ทำการกดบันทึกครับ บันทึกแล้วก็ให้ลองพรีวิวดูนะครับ ให้ลองพรีวิวดูครับว่า มาแล้วครับภาพที่ปรากฏคือในตำแหน่งนี้ครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ครับ มีทั้งหมด3ภาพ นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งพร้อมใส่รูปภาพได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ